คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขตัดงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เลขตัดให้เลข 9 ตัวเดียวให้เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 97 98 91 09 39 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขตัดให้ 61 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 61 ออก 61 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขตัดยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาตัวเลขพลังจักรวาลงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เลขพลังจักรวาลให้เลข 0 ตัวเดียวให้เลข 0 ชุด 2 ตัวให้ 02 05 06 08 10 30 40 70 ชุด 3 ตัวให้ 085 130 036 970 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขพลังจักรวาลให้ 16 กับ 17 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 เลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 16 กับ 17 17 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 16 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขพลังจักรวาลยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อกันเลยครับมาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 พญานาคถ้ำมรกตให้เลข 8 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 85 86 89 18 28 78 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 46 94 54 74 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาพญานาคถ้ำมรกตให้ 71 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 ให้ 71 ออก 17 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่อตำหนักเซียนงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ตำหนักเซียนให้เลข 9 เลข 5 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 91 92 94 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 52 53 57 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 64 68 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตำหนักเซียนให้ 16 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 ให้ 16 ออก 61 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ตำหนักเซียนยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับมาต่อเซียนอูงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เซียนอูให้เลข 2 เลข 5 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 23 42 72 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 05 65 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 87 89 18 38 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนอูให้ 71 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ออก 417 ให้ 71 ออก 17 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายด้วยที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนอูยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่อเซียนไก่จิกเงินงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 เซียนไก่จิกเงินให้เลข 3 เลข 5 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 38 39 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 58 59 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 64 68 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนไก่จิกเงินให้เลข 1 เลข 9 เลข 7 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้เลข 1 เลข 9 เลข 7 เข้าเลข 1 กับเลข 7 เลข 1 เข้าหลัก 10 เลข 7 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเข้าเรามาตามกันว่างวดนี้เซียนไก่จิกเงินยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับมาต่อป้อมปราการเลขปักหลักงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ป้อมปราการเลขปักหลักให้เลข 6 เลข 5 เลข 1 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 69 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 56 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 10 14 17 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 83 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาป้อมปราการเลขปักหลักให้ 47 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 417 ให้ 47 47 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ป้อมปราการเลขปักหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อครับมาต่อทีเด็ดเลขสยามงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ทีเด็ดเลขสยามให้เลข 8 เลข 2 เลข 4 เลข 6 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 87 89 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 21 25 27 29 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 45 47 49 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 61 65 67 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ทีเด็ดเลขสยามจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อแหวกฟ้าคว้ารวยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 แหวกฟ้าคว้ารวยให้เลข 1 กับเลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 15 16 17 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 30 34 38 39 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แหวกฟ้าคว้ารวยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อรวยและงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 รวยและให้เลข 4 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 42 45 49 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 82 85 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้รวยและจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 53 63 83 76 78 79 ชุดทอง 176 276 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ